ฉันว่าฉันได้ยินเสียงนะ แต่หาไม่เจอ อย่าเพิ่งวางนะ
ครับ
คุณเจียง
เสียงเตือนดังขึ้นแล้ว หาเจอไหมคะ เจอแล้ว แต่เขาไม่อยู่ มือถือหล่นอยู่ในท่อ เขาคงทำหล่นตอนที่มาหาฉัน เอางี้ พวกเธออยู่รอที่ออฟฟิศนะ ถ้าเขากลับออฟฟิศก็รีบโทรหาฉันเลย ฉันจะไปหาเขาที่โรงแรม
ครับคุณเจียง ระวังตัวด้วยครับ
ฉันขอถามอีกเรื่อง
พี่ผมขอร้องนะเลิกถามได้แล้วเห็นไหมมันดึกแล้ว ผมก็บอกข้อมูลร้านจนหมดเปลือกแล้วนะยังไม่พออีกเหรอเนี่ย พี่อยากเปิดร้านชุดชั้นในบ้างหรือยังไงถึงได้มาถามข้อมูลผม แบบนี้ไม่เข้าท่าแล้ว หลีชิง นายอยากได้ชุดชั้นในไหมอยากได้ก็บอกนะเดี๋ยวฉันให้ฟรีเลย
เอาเถอะ เชิญโกหกต่อไป
อันตง ฉันขอถามนายเรื่องสุดท้าย นายให้บริษัทไหนเขียนรีวิวปลอม จ่ายไปเท่าไหร่ เขียนรีวิวปลอมไปกี่ครั้ง
จำไว้นะครับ บริษัทที่พวกพ่อค้าใช้บริการกันมากที่สุด คือซวงซือ กัวหู เฟยสู้ และโฟเจเนซิส คุณเลือกมาได้เลยหนึ่งบริษัท
ซวงซือกัวหูเฟยสู้และโฟเจเนซิส
ใช่
ฉันว่ามันไม่ถูกนะ
ไม่ถูกยังไงครับ ก็มีแค่สี่บริษัทนี่
พี่เลี้ยวนี่พี่ไม่รู้จริงๆหรือว่าแกล้งไม่รู้กันแน่ ในหลงอันของเราเนี่ยไม่มีบริษัทอะไรแบบนั้นหรอกนะ พวกเราใช้บริการคนที่มีฉายาว่าเหล่าอูพ่อค้าแทบจะทุกคนต้องไปหาเขาทั้งนั้น ตีหนึ่งสามสิบห้า โรงแรมตงฟางหลี่ตู่
อันตง ส่งแผนผังโรงแรมมาให้ฉันทีสิ ขอด่วนเลย
คุณเจียง เดี๋ยวผมส่งให้
แผนผังอาคารโรงแรมตงฟางหลี่ตู่
โอ้ยขาฉัน
นั่นใคร ใครน่ะ ฉันเห็นแกแล้วออกมา ใครวะ ออกมา
แผนผังอาคารโรงแรมตงฟางหลี่ตู่